สวัสดีครับ ตอนนี้ฟิลิปมาเป็นสักขีพยานการแจกรถของห้างโรบินสันสาขาสมุทรปราการครับ
ดูนะครับอาจารย์นะครับจะเป็นคนจับรางวัล
อ่า ให้อาจารย์เป็นคนจับรางวัลนะครับนี่
ห้ารางวัลท่าน ครับก็ติดตามข่าวสารของเราได้นะครับ
สวัสดีครับผมฟิลิปครับ สวัสดีครับดีใจครับวันนี้ได้มีโอกาส มาเจอนะครับแขกผู้มีเกียรตินี่เป็นครั้งแรกที่ฟิลิปมาที่นี่นะครับ
ใครอยากได้รถถือไฟไปเลยจับฉลากได้ทันที ใครมาเลยครับ ว้าว จะไม่ตบมือมา ว้าว ตบมือดังๆเลย
อารมณ์ไม่ดีมันซื้อหน่อย อารมณ์
ขอให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญครับ ขอบคุณมากครับ